ทุกคนเราอยู่กับ
ปิดกัน
Dark Skibidi วันนี้เราอยู่กับ คุณ
ไม่หรอก
XD God TV ได้ด้วยนะครับ คือแบบ
ขอบคุณครับ
collab กันอะ collab กัน
collab เด้อ collab
เขาแหละแบบตึงๆเลย
นี่มาแล้วมาแล้ว
collab แบบตึงๆ และตอนนี้ผมกำลังท้าคุณดาสกิบิดี้ให้อัดคลิป
มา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 เข้ามาเข้ามา
แป๊บเน็ตปิ๊ง
ตอนลง
กี่รหัสเองอะ
การเล่นแบบนี้มันรู้สึก
ตอนนี้ตอนเนี้ยคือเข้ามายังไม่รู้เลยนะว่าคุณไอ ตัวของคุณมังกรไม่ใช่ดิคุณเอ็กบีก็ทีวีเขามีตัวอะไรบ้าง
โพไซดอนใส่ยังโพไซดอนใส่ให้ยังโพไซดอน
อ๋อ เช็คดูก่อนเลย เช็คดู
ไม่รู้
คือผมจะบอกก่อนนะว่าผมให้โพไซดอน
เจอ
XD God TV ไปเลยแบบตึงๆ
อะไรวะเข้ามาปุ๊บอะคือยังไม่รู้เลยว่ามีตัวอะไรบ้างนะ คือคนเข้าเลยเหรอ
มานี้
โอเคตอนนี้เครื่องค้าง
มาแล้วก็ใช้อันนี้
รอนะครับ เตอร์
โอเค กด auto skip ทุกเครื่องกด auto skip ทุกเครื่องเลยนะทุกคนตอนนี้คือเรากำลังอัดอยู่นะ ทุกคน ตอนนี้คือ
บอกเดี๋ยวบอกไม่ว่าวันนี้เราไม่ได้อัดคลิปเด้อ ผมไม่ได้อัดคลิปนะทุกคน
สำหรับคนที่ดูช่อง XD God TV วันนี้ XD God TV ไม่อัดคลิปเพราะเขากำลังจะตุยในไม่นาน
ใช่ผมกำลังตุยเพราะอะไรรู้ไหมตัดต่อคลิปมันยากแค่ไหน ตุย
เดี๋ยวจะให้รหัสวาง ETC นะครับทุกคน เชื่อ ตรงนี้วาง ETC หนึ่งตัวอึ๊บโอเค ไม่ใช่ผิดพลาดมาวางตรงนี้เอาตรงเงินกระต่ายไป นี้วางเงินกระต่ายไม่ได้นะทุกคนขอวางกันเงินกระต่าย อีกรหัสหนึ่งคนยังไม่เห็นมุมมองของผมนะเพราะว่าอีกรหัสหนึ่งผมจะเอามาวางตัวเงินกระต่ายมหาศาลแบบมหาศาลเลยนะทุกคนวางแบบมหาศาล แล้วอันนี้ผมจะมาวางไตตรงนี้นะทุกคน โอเคแล้วผมจะให้ลองนะครับที่เป็นรหัสลองที่เล่นด้วยกันเนี่ย วาง ไฟแอนทริก ไว้ตรงนี้นะหนึ่งตัว ไว้เคลียร์มอนแล้วก็วางไตตรงนี้หนึ่งตัว ฟืบ
เงินมาไวมาก
และตอนนี้เราจะอยู่มากคราวนี้คือเราก็รอเงินชิวๆไปเลยเดี๋ยวจะให้รหัสลองผมเนี่ยอัพตัวเงินกระต่ายนะครับทุกคน ยาวไปยาวไป ตอนนี้ก็จะแบบเป็นช่วงการอัพตัวเงินแบบชิวๆของรหัสรอง แต่อันนี้เป็นคลิปแบบให้ดูเฉยๆนะ แต่ว่าถ้าจะให้ลงแบบโซโล่เดี๋ยวเราจะทำคลิปแยก ถ้าลงแบบโซโล่เดี๋ยวเราจะทำคลิปแยก
ไอ้ดาวก่อน
อ้าวลืมบอกไปไม่ได้ให้ลงโซโล่บอกว่าให้ลง
จะกดอ่ะ
stream
อยากจะไลฟ์สด
คือก่อนจะลงอ่ะไอ้ดา
ฮะ
ฮะ
ก่อนจะลงให้ขอดูตัวก่อนได้ไหมคือตอนนี้ไม่ได้ดูตัว
ได้เลยได้เลยดูเลยดูเลย ตามสบายใจ
คือมัน ดูไม่ทันแล้วมันเริ่มก่อนอ่ะคือรีบเกินไง
ใช่ ตอนนี้คือเงินเรามีเป็นหมื่นแล้ว อัพไตหนึ่งตัว โอเค ก็จะวางดีเจตรงมุมนี้
เราก็แตงโม
เราก็จะวางดีเจตรงประมาณมุมนี้หนึ่งตัว
เป็นไงบ้างล่ะผมคุณ
คือผมแนะนำให้วางดีเจมากเลยนะ คุณต้องมีดีเจไว้ไม่งั้น ไม่ถึงเกิน100 wave แน่นอน ไม่เกินประมาณ110 wave อะตอนนี้ top ประมาณ121 wave นะครับทุกคน แล้วเราจะมาชิง top คืนความจริงผมติด top ที่97นะ แต่ว่าเราจะมาชิง top คืนอีกทีนึง
ตอนนี้กูไม่ได้คือไม่ได้เอาอีก ไม่เอาโพไซดอน
รีบเกินรีบเกินก็บอกอยู่ว่าให้เอาโพไซดอนมา
กูกำลังจะกด
มึงโทษกูคนเดียวไม่ได้เพราะกูก็บอกอยู่ว่าให้เอาโพไซดอนมา
หน้าจอกูยังไม่โหลดเลยกูก็บอกว่าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเนี่ย
มาถึงเครื่องใคร
อ๋อ
เครื่องกูเนี่ย
รหัสไหนรหัสไหนรหัสไหน
เนี่ยไม่เห็นอะอะไรอะที่ยืดอยู่นะ
เอามาตะกอ
ตอนนี้ไตก็ชิวๆเลย
โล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 
แล้วก็ให้รหัสรองนะครับ
โลโลโล
ดูที่ UTC แล้วก็อัพ UTC ให้ตันไปเลย แม็กไปเลยนะ แล้วจากนั้นก็ไปอัพไอ
โลหนึ่งเรื่องโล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 
นักวิทยาศาสตร์ คือนักวิทย์เนี่ยมีคนไปแลกคอกเยอะมาก แต่ไม่ยอมดูราคากันเลยว่าราคามันเท่าไหร่กัน คือคุณเอาไปแลกแบบไม่คิดเลยว่ามันจะเป็นราคาตัวราคาเท่าไหร่ นี่ก็อัพไปเลยครับทุกคน อัพไปเลย อัพไปเลย อัพไปเลยครับทุกคน คือที่ผมเอา scientist ในรหัส
มัดเกา
ที่ผมเอา scientist รหัสลองมาเพราะว่าตัวละครพวกนี้มันชนได้ครับทุกคนในเว็บประมาณ20 10ประมาณมันจะมีนักปูวิทย์ที่ว่าเลือดมันจะน้อยมาก มันน้อยแบบน้อยแบบน้อยแบบ ไม่ต้องเอาตัวไปขาย เราจะเอาตัวนี้มาชนนะครับ ในการอันนี้ ตอนนี้คือชิวๆอยู่เลย อันนี้ก็ยังชิวกำลังชิว ตอนนี้กำลังชิว ปึ๊บ แล้วก็อันนี้แล้วก็วางไตตรงนี้หนึ่งตัว อัพ อัพ อัพ
แล้วก็สบายมาก
สบายมาก ตรงนี้ อ่ะ อัพ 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 โอเค ตรงนี้ ผมว่าไตผมบัฟก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ถ้าเป็นไอ้พวกไตร buff ดาบกับเจอดีเจ buff ดาบเข้าไปมันจะกลายเป็น buff โคตรโคตรดาบอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ดีคือดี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 เจมันใช้
มันจะตึงขนาดไหนวะ
buff damage ไม่ได้ มันต้องเป็น buff ระยะเท่านั้น คุณก็จะที่ผมพูดใช่ไหม
เข้าใจ
ตอนนี้คือไตมหาศาลนะครับทุกคน ตอนนี้คือ ID รองเราไม่ค่อยได้ทำอะไรมากนะตอนนี้ ID รองฟาร์มเงินไปก่อน ตอนนี้ ID งอนมีเงินเยอะมาก ตอนนี้จะเพิ่งขายตัวเงินกระต่ายก่อน มาเช็คบรรยากาศรอบๆก่อน ถ้า ID รองมีไตอะไรมันจะโหดมาก เก้าโอเคนะ ผมจะวางเป็นจุดๆนะ ตรงนี้ อ่ะ แล้วก็จะวางตัวนี้อีกตัวหนึ่งเผื่อกันหลุดจะมาวางตัวนี้หนึ่งตัว ขายตรงนั้นมาหนึ่งตัว ขายตัวที่ยังไม่ได้วางมาหนึ่งตัว อึ๊บ แล้วก็เอามาวางตรงนี้สองตัว อึ๊บ ใช่ไหม ให้คนมาเอาดันด้านหลังให้หน่อย เราจะเห็นไตกระต่ายตรงนี้นะ นั่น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 ที่นั่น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 ตอนนี้คือเราจะวางนักวิทย์แบบตึงๆไปเลยนะครับทุกคน
แป๊บเดียว ที่ไม่บอกว่าไง
วางนักวิทย์แบบตึงๆ
ไม่ที่บอกให้เรามา
ดีเจ
โอเค
ดีเจลงไตด้านหลัง โอเค จะอัพไปนะครับ อัพไปทีละนิดทีละนิดนะ ไม่รีบไม่รีบ แล้วก็ UTC ตรงนี้หนึ่งตัวนะ UTC จำเป็นมากสำคัญมากๆใน Endless Mode เพราะ Endless Mode เนี่ยมัน Clockman อาจจะดูแก้ทางได้แต่ตัวที่มันอยู่เวลาแล้วก็ไม่หยุดนะ ฉะนั้นนะเราควรพก UTC ไปนะ มันสามารถ stun ได้ โอเค
หรือมันเป็นการ spoil คร่าวๆว่าตัวที่จะแก้ทาง Clockman กำลังจะกลับกำลังจะมา
คือ
มันเป็น spoil คร่าวๆไหมวะ
Clockman อ่ะมันโหดเกินไปฮะอัปเกรดทาง Clockman คือขนาดที่ท่าน TV Man ที่ว่านาฬิกาใหญ่แล้วมีพลังในการต้านทานการหยุดเวลาสูงมาก แต่ก็ไม่สามารถที่จะต้านทานพลังของท่าน TV Man อัปเกรดได้
อ่า
เขาคือไอท่านทีวีไอท่าน Clockman อัปเกรดน่ะคือตัวตึงจักรวาลดอมนะตอนนี้
ดอมแบบ เยสเลย
ตอนนี้คือเราก็ชิวๆไปเลยนะ
ใช่แบบโอเคได้เลยแค่ไม่มียูทูบให้ดูว่าตอนนี้โทรศัพท์สองเครื่องมันแบบมันเปิดทั้งสองเครื่องเลยมันเล่นทั้งสองเครื่องเลย
ใช่ต้องเล่นแหละ ตึงๆนะแต่ต้องเล่นหลายๆเครื่องหน่อย
เชื่อว่าอันนี้ติด top แน่นอนเลยเพราะดูดิเรามีตัวเงินเรามีตัว stun เรามีตัว ปั๊บเรามีตัว slow
ตอนนี้คือ05ทำ damage เยอะมาก
เออเนี่ย
เยอะจริง
ไอ้ท่านจะเป็นตัว damage หลัก
คือตัวหนึ่งอ่ะมันมาสามารถโจมตีปู่วิทย์ได้หนักมากคือ Scientist อ่ะถ้าเอาไป buff ดีเจอ่ะมันจะติดเยอะเอามา buff ดีเจน่ะตัว Scientist buff ดีเจหนึ่งตัว คือที่ผมไม่ขายไตเพราะในที่ผมไม่ยอมขายไตหนึ่งตัวมาวางดีเจเพราะว่า ไตน่ะสำคัญมากๆนะคือไตเนี่ยเป็นตัว damage หลักเราเลยยังไม่ขายตอนนี้ คือถ้าโดน buff ดีเจไปคือแบบ โอ้มากัน คือมันจะดีมาก ดีเจเนี่ยแนะนำให้เป็นพวก buff วางดีเจตรงนี้หนึ่งตัวหนึ่งตัวตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ รหัสหนึ่งผมจะมาอันนี้ หลังๆจะไม่ค่อยสบายนะแต่ตอนนี้ คือคุณสามารถทำ damage มหาศาลนี่นะรหัสรองผม ESAI705 คือที่ผมเอารหัสรองมาใช้ด้วยเนี่ยเพราะว่ารหัสรองมีความสำคัญที่ด้านการ stun ผมจะวาง ETC เป็นจุดอย่างนี้หนึ่งจุด ทรายตรงนี้หนึ่งจุด พอมาถึงตัวนี้ก็จะ stun อีกหนึ่งจุด มันก็จะ combo กันได้เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องติดขัดอะไรกันเลย
เออเยี่ยม แปลว่าจะว่าไปโมเดลตัวละครผมก็เท่เหมือนกันนะถ้าไปอยู่ในช่องคุณนี่มันจะเป็นอยู่ยังไงวะเนี่ย
ก็
อยากรู้
คือวาดตัวกับหัวแค่นั้นเลย ส่วนมือจะไม่ค่อยแบบ
เออก็ดี
เพราะเราจะแบบไม่เน้นวาดเยอะเว้ยเดี๋ยวคลิปมันเสร็จช้า
อืม อย่างเช่นลองเอาแบบกาแฟลอยได้อะอย่างเช่นมีพลังในแรงโน้มถ่วงอะ แบบมีควันแดงๆกำลังรอบล้อมอยู่อะ คล้ายๆกันเลยอะ
ควันแดงๆแบบทำให้เขาไอ้แก้วแบบแก้วกาแฟมันทำให้มันลอยขึ้นอ่ะ
ภาพไปในตอนที่
เออใช่
อันนี้เลยแล้วกันนะขอตัดภาพไปในตอนที่ เริ่มตึงมือ
ติดตามพวกคุณโดนเกย์แน่นอน
เดี๋ยวนะ
เกมแน่นอน
ต้องเซเบียนฮาร์กี้
ทุกคนครับติดบอร์ดแล้ว123ครับทุกคนและขอจบคลิป
มึงผ่านคือเรายังไม่ผ่านไอ้เว็บที่118 19เลยนะ
อ่ะมึงจำตอนจบ121ได้ไหมที่กูติด top 97เพราะมันขึ้นว่ากูอ่ะเสร็จ wave ที่121เว้ย เข้าใจอย่างที่กูคิดใช่ไหม เดี๋ยวรอบอร์ดรีรอบอร์ดรี
เลือดตูดอะมึงดูดิคิดสภาพไอ้สัส มัน300เกือบหมดอ่ะ
ตอนนี้เราติดประมาณ top ที่ไรเท่าไหร่วะ
723 เวฟขึ้นนี่
ร
เห็นอะไรกูไม่เห็นอะไรกูไม่เห็น
อบอร์ดรีก่อน มึงก็รอก่อนดี ขั้นต่ำ123ไม่สัตว์รอบอร์ดรีรอบอร์ดรีรอบอร์ดรีว้าวรอบอร์ดรี
มันรีตอนไหนอ่ะ
ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกันอะ
อ้าวเหี้ย
มันมีเวลาให้ดูอยู่ ก็ดูสิ
นะครับทุกคนขอปิดคลิป
มันไม่มีเวลาบอก
ตรงนี้นะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย